ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรินทร์นะครับ มีคนถามปัญหาเกี่ยวกับเต้านมมาเยอะนะครับว่า ในเต้านมเนาะเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเนี่ย มีหลายๆครับที่มาผมว่าผ่าตัดไปแล้วเนี่ย ทำไมมันกลับอีกบางคนผ่าไป 4-5 ครั้งแล้วผ่าไปขึ้นใหม่ผ่าไปขึ้นใหม่ ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าตัวซีสต์กับตัว เนื้องอกในเต้านมนะ พวกนี้มันเป็นได้ใหม่นะครับผมว่า แล้วก็ไม่มักจะไม่เป็นก้อนเดียวด้วยครับนะก็อาจจะมีก้อนหลายๆอาจจะมีก้อนใหญ่บ้างก้อนเล็กบ้างก้อนอยู่บางทีตัดก้อนใหญ่ไปก้อนเล็กก็โตขึ้นอีกนะโดยเฉพาะซีสต์เนี่ยซีสต์ส่วนใหญ่จะไม่มีอันเดียวแน่นอนนะครับเอาซีสต์อันนึงออกก็จะมีซีสต์ขึ้นใหม่ ปัจจุบันพวกตัวซีสต์หรือว่าก้อนเนื้องอกที่ไม่ได้สงสัยเป็นมะเร็งเราก็ไม่ได้ตัดออกนะนอกจากจะมีอาการที่เป็นปัญหาเช่นก้อนใหญ่มาก มีอาการเจ็บนะครับหรือว่า มีอาการปวดอะไรพวกนี้นะเราถึงจะเอาออกนะถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่ได้มีอาการทีเราก็ไม่ได้เอาออกนะถึงจะเอาออกก็ขึ้นใหม่นะคราวนี้ถามว่าทำไงได้ถึงจะหายหมดก็มีวิธีนะครับก็เอาเต้านมออกให้หมดแล้วถึงจะหายหมดนะเพราะนั้นใครที่ก็ตามที่ตัด top surgery นะไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องนี้ไม่ว่าจะมีซีสต์หรือว่ามีก้อนเนื้องอกอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เนื้องอกที่เป็นมะเร็งเวลาตัดไปปุ๊บเนี่ย หายหมดแน่นอนนะครับจะไม่กลับมาเป็นอีกนะครับขอบคุณครับ